ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงิน คนไทยหลายคนสงสัยนะครับ จ่ายเงินให้กับประกันสังคมทุกเดือน และมีโอกาสได้สิทธิ์ตรวจโควิด สิบเก้า ฟรีไหม หลายคนอยากตรวจมากแต่ค่าตรวจแพงมากเลย อยากรู้ว่าประกันสังคมเนี่ยจะให้ตรวจฟรีหรือเปล่ามาดูกันนะครับ หากคุณชอบข่าวการแจกเงินไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะครับ คุณมีโอกาสได้รับเงินจากรัฐบาลโครงการใดโครงการหนึ่ง ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะส่งข่าวให้คุณทันทีถึงหน้าจอ กดกระดิ่งก่อน รู้ข่าวก่อน มีโอกาสได้เงินก่อนครับ ล่าสุดนี้นะครับ มีแฟนรายการนะครับ จากช่อง SATANG MEDIA ก็โอ้ดูจากชลบุรีนะครับ บอกว่าคนมีประกันสังคมมีสิทธิ์ตรวจโควิด สิบเก้า ฟรีไหมคะ อยากตรวจมากแต่ไม่มีเงิน อืม น่าคิดนะ คุณผู้ชมครับ ปกติแล้วในเวลาที่เราเนี่ยสงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะติดโควิด สิบเก้า ไหม แต่ว่าเราไม่ได้มี ไม่ได้ไปสถานที่เสี่ยงแบบนี้ ถ้าเราไปตรวจแล้วไม่พบเนี่ย เราจะต้องเสียเงินนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เยอะนะ มากสุดประมาณ สามพัน กว่าบาท ซึ่งมันยังไม่มีการตรวจฟรี ถามว่ามีการตรวจฟรีจริงๆ คิดว่ายอดคนติดโควิดในประเทศไทยเนี่ยมากกว่าที่รัฐบาลประกาศในปัจจุบันนี้อีกนะครับ ที่คนที่ยอดมันยังน้อยเพราะมีหลายคนนะครับ อาจจะมีอาการแต่ไม่กล้าไปตรวจเพราะมันตรวจแพงมาก ทำให้พี่น้องชาวประกันสังคมหลายคนบอกว่าเนี่ยเงินก็จ่ายให้ทุกเดือนจะมีสิทธิ์ตรงนี้ให้กับเราไหม ล่าสุดสตังค์ก็ไปหาคำตอบมานะครับ ได้มาจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับ ในเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ หรือว่า Manager นะครับ บอกว่าประกันสังคมเนี่ยถูกหักเงินเดือนเป็นประจำ มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ ก็หางานมาจ่ายประกันสังคม ก็ทำงานหาเงินมาจ่ายประกันสังคม ปรากฏว่าคนที่จะได้รับการตรวจโควิด สิบเก้า ฟรี คือคนที่ตรวจแล้วเจอเชื้อ แล้วผลเป็นบวกหรือว่าติดโควิด สิบเก้า ไม่ว่าคุณจะทำประกันมาตราไหนก็ตามก็จะได้รับการตรวจฟรี สำหรับคนที่ปกตินะคะ อย่างเช่นไม่มีอาการไอ ไม่มีอาการเจ็บคอ ไม่มีไข้ จมูกได้กลิ่นปกติ ลิ้นรับรสได้ปกติ แต่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเสี่ยงไหม หรือว่าคนที่ไปสถานที่เสี่ยงหรือไม่เสี่ยง อยากจะตรวจโควิด สิบเก้า ต่อให้คุณมีประกันสังคม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ สามมาตรานี้ และคุณไปตรวจ ถ้าคุณไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า คุณก็ต้องจ่ายเงิน ทีนี้ทางหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเขาบอกว่าอยากจะให้สำนักงานประกันสังคมพิจารณานะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่จะอนุอนุมัตินะครับให้สิทธิ์คนที่มีประกันสังคมเนี่ยตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ฟรี ถ้าหากว่างบมีไม่มากอย่างน้อยหนึ่งคนสามารถตรวจฟรีได้หนึ่งครั้ง เหมือนกับการตรวจสุขภาพประจำปีที่เราได้ปีละครั้ง ซึ่งหลายคนไม่ทราบนะครับ แล้วก็มีน้อยคนมากที่ได้ใช้ประกันสังคมเนี่ยตรวจสุขภาพฟรีหนึ่งปีต่อหนึ่งครั้ง หรือถ้าหากว่าโรงพยาบาลแต่ละจังหวัดมีต้นทุนในการตรวจโควิด สิบเก้า ไม่เหมือนกัน ก็อาจจะใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ยช่วยลดค่าตรวจก็ได้ อย่างน้อยเนี่ยอาจจะเป็นคล้ายๆแบบสิทธิ์ทำฟันนะครับ คนที่มีประกันสังคมเนี่ยจะได้ทำฟัน เก้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าหากว่า ประกันสังคมไม่สามารถออกให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หาสิทธิ์ที่สามารถจ่ายได้ครึ่งหนึ่งได้ไหม เหมือนอาจจะเป็นส่วนลดให้กับคนที่มีประกันสังคมได้ไปตรวจนะครับ ซึ่งผู้มีประกันสังคมนะครับก็ได้ออกมาบ่นกับรัฐบาลด้วยความน้อยใจว่าเราเนี่ยทำงานแล้วก็โดนหักเงินตลอด ทำไมสวัสดิการเนี่ยน้อยกว่าผู้อื่น อันนี้คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมอะ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะ นอกจากนี้นะครับ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการเนี่ยเขียนไว้ถูกใจคนไทยมาก ประกันสังคมเนี่ยมีเงินกองทุนตั้ง สอง ล้านล้านบาท เอามาช่วยผู้จ่ายประกันตน สิบหก ล้านคน ตรวจโควิด สิบเก้า ฟรี จะช่วยออกบางส่วนก็ได้ แค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกครับ อันนี้เห็นด้วยกับหนังสือพิมพ์เลยนะคะว่าเราเนี่ยจ่ายเงินให้ประกันสังคมตลอด ขอมั่งขอสิทธิ์ตรงนี้หน่อยได้ไหม ให้เราได้ตรวจฟรีบ้าง โดยเฉพาะใครเนี่ยที่กำลังสงสัยตัวเองเป็นไหม แต่ไม่ได้มีโอกาสเสี่ยงว่าจะติดขนาดนั้น เขาแค่อยากรู้ เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน ฝากไว้กับเจ้าหน้าที่ประกันสังคมหน่อยนะครับ ปีหน้านี้นอกจากของขวัญอื่นๆที่ให้มาแล้ว อยากให้เพิ่มสิทธิ์ในการตรวจโควิดฟรี หรือช่วยออกก็ยังดี คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับว่าควรจะมีสิทธิ์นี้ เห็นด้วยคอมเมนต์ชื่อจังหวัด แล้วก็บอกเห็นด้วยมาใต้ล่างเพราะอะไรถึงเห็นด้วย ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ชื่อและจังหวัดนะ แล้วก็บอกไม่เห็นด้วยเพราะอะไร ยอมรับความแตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะครับ ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยมีสิทธิ์เหล่านี้จริงๆ สตางค์จะรีบมาอัปเดตให้กับคุณผ่านหน้าจอนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง SATANG MEDIA และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณก่อนใคร ผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ กดกระดิ่งก่อน รู้ข่าวก่อน มีโอกาสได้เงินก่อน ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับประกันสังคม ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวสตางค์จะตามข่าวมาให้ครับ